You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจพายฟอรี่ถ้าว่างก็ขยันด้วยนะคะ เอ๊ะจะแปะลิ้งค์เพจผู้แปลไปใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ คนผู้หญิง คนอย่างลิงอิงคุณไปที่ไหนครับ แล้วเรียกใครสักคนมาทำก็ได้นี่ ถ้าคนฆ่าให้ฉันลงมือที่ไหนล่ะ ตระกูลหลิง หนาวสถาน ถ้าธรรมดาจริงจะให้นายทำเหรอ ก็ได้ฉันจะจัดการหลิงอิง แต่อย่าให้ฉันได้ติดต่อกับยายนั่นอีกพรหมจรรย์ของฉันมีค่ามากและจะบอกให้ คาดไม่ถึงเลยว่านายจะยังบริสุทธิ์อยู่นะ หลิงเฉินมาแล้ว สมบัติของตระกูลเสวียสำคัญต่อเรามากไม่ง่ายเลยที่อาเฉินจะนัดเธอมาได้ วันนี้ถ้าพวกเธอต้อนรับแขกดีๆ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ คุณย่าไม่ต้องห่วงค่ะ เขาเป็นถึงคุณหนูใหญ่ตระกูลเสวียเชียวนะ หนูไม่ทำให้เสียเรื่องแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่เราจะไม่ทำให้คุณหนูเสวียอึดอัดลำบากใจแน่นอนค่ะ เสวียเอ๋อฉันรอเธอมานานแล้วท่านนี้คือหลิงเฉินนี่เป็นญาติผู้พี่ของฉันหานจุ้นที่บ้านไม่ไว้ใจให้ฉันออกมาคนเดียวเลยให้พี่มาด้วยนะ ญาติผู้พี่เหรอ คงจะเหมือนกับเหลิงซวงที่ต้องการประจบตระกูลเสวีย อยากกอดขาใหญ่ของเสวียเสวียละมั้ง เสวียเอ๋อเข้ามาเร็วครอบครัวของฉันรอเธออยู่เนี่ย รอฉันอยู่เหรอเนี่ยรู้สึกเกรงใจจัง ใช่ใช่คุณหนูเสวีย ปกติคุณย่าไม่ได้เอ็นดูฉันขนาดนี้เลยน่าอิจฉาจัง ท่านนี้ก็คือน้องสาวของคุณนายน้อยหลิงเฉินเสี่ยวอิงสินะ น่ารักขี้เล่นจัง ผมชื่อหานจุนเป็นญาติผู้พี่ของเสวียเสวีย ดีใจมากที่ได้รู้จักคุณ อ๋อ สวัสดี เกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวอิง บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าทำให้คุณย่าคุณย่าบ้าอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวอิง บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าทำให้เสวียเสวียขุ่นเคืองนะ เสี่ยวอิงพูดไม่ผิด เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวเฉินพาแฟนมาบ้าน ขอไม่อ่านซ้ำนะคะ แฟนเหรอเซียวเสวียไม่เห็นเคยได้ยินเธอพูดถึงเลย แข็งค้าง คุณป้าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะตัวหนูเองยังไม่รู้เลยว่าไปเป็นแฟนของหลิงเฉินตั้งแต่เมื่อไหร่อะ อุ้ยใส่อารมณ์ผิด ฉันนึกว่าพี่เสี่ยวเสวียจะเป็นแฟนของพี่ซะอีกอะ ตามที่ฉันเข้าใจถ้าไม่ได้ยืนยันความสัมพันธ์กันจะมาบ้านของอีกฝ่ายได้ยังไงแน่นอนฉันไม่ได้บอกคุณหนูเสวียว่าไม่เข้าใจมารยาทแค่จะบอกว่าผู้หญิงบางคนที่ที่บ้านไม่ได้สอนทำแบบนี้มันไม่ดี อ้าวนี่มันบทของหัวส้มเหรอ ดูเหมือนน้องสาวของหลิงเฉินจะไม่อยากต้อนรับฉันเท่าไหร่งั้นฉันกลับก่อนจะดีกว่านะ เซียวเสวียเสี่ยวอิงไม่ได้หมายความอย่างนั้นเธอยังเด็กดูเธอยังเด็กดู เธอยังเด็กอยู่และไม่รู้เรื่อง ฉันแค่อยากจะช่วยพี่ชายก็รู้เรื่องนี้ดีทำไมเธอบอกจะไปก็ไปเลยล่ะไม่เห็นมีบุคลิกของคุณหนูผู้สูงศักดิ์เลยหลิงเฉินฉันในฐานะที่เป็นลูกสาวของตระกูลเสวียโดนหาว่าที่บ้านไม่สั่งสอนถ้าคุณปู่รู้เขาคงโดน คงโกรธแน่ วันนี้ไม่เหมาะที่จะมาเยี่ยมเยียนฉันว่าช่างมันเถอะ เซีย ลิงอิงนะไม่ใช่เซียลิงอิงเสวียเอ๋อเป็นแขกของฉันนับวันเธอยิ่งไร้มารยาทนะยังไม่รีบขอโทษคุณหนูเสวียอีก คุณหนูเสวีย ฉันผิดไปแล้วหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉัน ดูจากสีหน้าของคุณหนูหลิงเหมือนจะขอโทษยังไม่จริงใจเลยนะ ช่างมันเถอะหลิงเฉินเจอกันที่โรงเรียนนะตึก คุณหนูเสวีย หรือขนาดยายเฒ่าอย่างฉันก็ไม่คิดจะไว้หน้ากันเลย นี่ ในเมื่อผู้เฒ่าหลิงรอฉันนานขนาดนี้พี่คะเราอยู่ที่ตระกูลหลิงสักพักก็แล้วกันแล้วแต่เธอเลยทำไมรอยยิ้มบนหน้าเธอถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ตระกูลหลิงซวยแน่ๆหนาวสะท้าน ชาติก่อนฉันยังนั่งร้องไห้อยู่ใต้ดินของที่นี่พร่ำครวญอ้อนวอนขอให้หลิงเฉินปล่อยฉันไว้อยู่เลย เด็กน้อยมานั่งนี่เร็วเข้า สมกับที่เป็นหลานสาวของเสวียฉี อ๋อเสวียฉี ดูก็รู้ได้ว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากครอบครัวตระกูลสูงส่ง น่าอิจฉาจริงๆ คุณยายรู้จักคุณปู่ของหนูเหรอคะ แน่นอนเรารู้จักกันมานานแล้วตอนที่ฉันเพิ่งแต่งเข้าตระกูลหลิงคุณปู่ของหนูก็เริ่มทำธุรกิจก่อสร้างตัวครานั้นชื่อเสียงของปู่เธอโด่งดังมากเลยละ ที่แท้คุณปู่ก็เก่งขนาดนั้นเลยตระกูลหลิงเป็นตระกูลเก่าแก่นับร้อยปีแต่ตระกูลเสวียเริ่มร่ำรวยตั้งแต่รุ่นของคุณปู่ฮะนี่จะบอกว่าหลานตระกูลเสวียอย่างฉันไม่คู่ควรกับหลิงเฉินงั้นสิ นายน้อยที่นี่ไม่ปลอดภัย ให้ผมเป็นคนจับตาดูตระกูลหลิงจะดีกว่าถ้ามีอะไรผมจะแจ้งคุณ ที่นี่คนเยอะไม่มีใครคิดทำร้ายฉันตรงนี้หรอกฉันรออยู่ที่นี่เลย เสวียเอ๋อหนูชอบกินอะไรพ่อครัวของเราเคยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารมิชลินหนูจะต้องชอบแน่ๆได้หมดเลยค่ะถ้าตระกูลหลิงอยู่ฉันกินไม่ลง เสวียเอ๋อไม่ต้องเกรงใจนะนายน้อยหลิงผมสามารถบอกได้ไหมว่าผมชอบกินอะไร นายในเมื่อนายเป็นแขกคุณหานก็ควรสงบเสงี่ยมนะไม่ใช่เหรอ เสวียเสวียมีญาติแบบนี้ได้ยังไงกันเขาจะต้องหวังสมบัติของตระกูลเสวียแน่ ดูเหมือนนายน้อยหลิงจะไม่ชอบผมนะผมต้องกลับคุณถึงจะพอใจใช่ไหม คุณหานพี่ชายฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคุณก็เป็นแขกไม่มีเหตุผลสำหรับบ้านเราที่จะขับไล่แขก นางสารเลวเสวียเสวียได้พี่ฉันไปครองแล้วยังไม่พออีกเหรอคุณหานแสนดีขนาดนี้เขาเหมาะกับผู้หญิงที่ดีกว่าแก เสี่ยวอิงเป็นคุณหานเองที่ไม่อยากอยู่ต่อ พอแล้ว ในเมื่อเราเป็นเพื่อนของยายหนูเสวียแล้วก็ควรดูแลเขาให้ดีอ๋อในเมื่อเป็นเพื่อนของยายหนูเสวียแล้วก็ควรดูแลเขาให้ดีเสี่ยวเฉินไปบอกห้องครัวให้เอาอาหารมาเสิร์ฟได้แล้ว เสวียเอ๋อ ฉันจะให้พวกเขามาเสิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยเธอลองชิมดูนะ ตอนทานข้าวระวังด้วยทำได้ดีมาก นายไม่ต้องรีบทำอาหารฉันจะพาเสวียเอ๋อไปชมบ้าน แล้วก็ให้คุณย่าพักผ่อนสักหน่อย ครับ ขอโทษนะคะแอดคงชินกับคำว่าเสวียแล้ว บทมันคือเสวียเอ๋อแต่แอดเผลอพูดว่าเสวียเอ๋อตลอดอย่าถือสาเลยนะคะ อาหารในวันนี้ จะไม่ค่อยได้กินในวันปกติเชฟบอกว่าอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยคุณย่าให้ผมพาเสวียเอ๋อไปชมรอบๆเลยไหมครับ ไปเธอร้านก็ไปเป็นเพื่อนเสวียเอ๋อ ได้สิถึงได้ <laughs> ได้สิถึงไงนั่งอยู่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรทำคงต้องรบกวนหลิงเฉินพาฉันชมรอบๆซะแล้ว แผนมันชาติก่อนไม่มีผิดเขาคงจะพาฉันไปดูของพวกนั้นสินะ เสวียเอ๋อดูสิภาพวาดพวกนี้เป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปินยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เด็กสาวส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ด้านศิลปะผลงานเหล่านี้คงสามารถทำให้พวกเธอสนใจได้ อุ๊ยของปลอมเยอะจังมีแต่ของที่ไปลอกเลียนผลงานดังจากศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นถ้าไม่ใช่เพราะนายท่านสอนมาดีฉันก็คงโดนหลอกแล้ว นายคิดว่าภาพเหล่านี้เป็นไงถ้าให้ฉันพูดก็มีแต่ขยะยักคิ้วหลิวตา คุณหนูเสวียคนภายนอกต่างบอกว่าทรัพย์สินของตระกูลเสวียเยอะกว่าตระกูลหลิงคงมีภาพวาดเหล่านี้ไม่น้อยเลยใช่ไหม เป็นแค่คำล่ำลือจ้า ภาพวาดน่ะมีบ้างไม่เยอะหรอกค่ะ หลิงอิงคนนี้เพิ่งโดนตบไปหายเจ็บไปจังนะ ฮะดังนั้นตระกูลเสวียจะมีเงินแต่ภาพวาดเหล่านั้น หาซื้อไม่ได้แล้วนะ คอลเลกชันพวกนี้ของตระกูลหลิงได้รับการส่งต่อจากบรรพบุรุษ อะไรนะจากบรรพบุรุษมารุ่นสู่รุ่น ขอโทษนะคะช่วงนี้อ่านผิดเยอะมาก อย่างนั้นสินะ ได้รับการส่งต่อมาก็จริงแต่ชาติที่แล้วฉันก็เหมือนพระแม่มารี หลังจากที่หลิงเฉินและนางแก่หนังเหนียวนั้นกล่อมให้ฉันเชื่อใจไม่เพียงแต่ทุ่มเงินซื้อของแท้ให้พวกเขายังโดนพวกเขาปั่นให้เอาของปลอมไปขาย พวกเขาของปลอมทั้งหมดมาเป็นสินสอดทองมั่นให้ฉันแต่เงินที่หายไปกลับเป็นเงินของตระกูลหลิงทั้งหมดและชื่อเสียงของตระกูลเสวียก็พังย่อยยับเพราะฉันคนเดียว ไม่ใช่เงินที่หายไปแต่เงินที่ขายไปนะคะ ตระกูลหลิงมีภูมิหลังที่มั่นคงจริงๆแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันสงสัยทำไมภาพวาดอะไรนะทำไมภาพวาดพวกนี้ถึงได้เหมือนภาพวาดในห้องหนังสือของคุณปู่เลยล่ะ เสวียเสวียทำไมความว่าไงหรือเธอคิดว่าตระกูลหลิงของเราไปซื้อของเก๊มาล่ะ ฉันว่าเพราะผู้เฒ่าเสวียไม่เข้าใจในศิลปะถึงได้ไปซื้อของปลอมมาแขวนโชว์ไว้ในห้องหนังสือเพื่อมาเอาหน้ามากกว่าหน้าขำ เสี่ยวอิงหุบปาก หรือเสวียเสวียจะดูออกไม่มั้งตระกูลเสวียไม่มีรสนิยมชอบสะสมภาพวาดศิลปะพวกนี้แล้วจะแยกแยะออกของจริงของปลอมได้ไงกัน แต่ไม่ใช่ว่าคุณปู่ของฉันจะเข้าใจหรือไม่เธอในฐานะที่เป็นคนรุ่นหลังและคนนอกก็ไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าคุณปู่ฉันว่าตระกูลเสวียและตระกูลหลิงคงไม่จำเป็นต้องไปมาหาสู่กันอีก เอาละ ลาละนะหลิงเฉิน สมองแบบนี้ไม่จำเป็นต้องให้ฉันออกโรงเลยนี่เสียของจริงๆพี่ ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น บอกจะไปก็ไปเลยไม่ไว้หน้ากัน เสี่ยวอิงฉันผิดหวังในตัวเธอมาก จะพยายามอ่านผิดให้น้อยลงนะคะ เสวียเอ๋อเดี๋ยวก่อนขอโทษทั้งหมดเป็นเพราะเสี่ยวอิงยังเด็กฉันสั่งสอนเธอให้แล้วหลิงเฉินฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรหลิงอิงถึงได้ยั่วยุฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าพวกคุณยังไม่ต้อนรับฉันฉันก็คงไม่หน้าด้านอยู่ต่อหรอก เซียวเสวียเอ้ยมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจาถ้าไม่ต้องห่วงนะยายจะรับผิดชอบทุกอย่างแทนหนูเอง ถึงยังไงฉันกับปู่ของเธอก็รู้จักกันมานานไม่ควรทำให้หลานสาวของเพื่อนต้องน้อยเนื้อต่ำใจ คุณนายผู้เฒ่าหลิงหนูไม่อยากทำให้เรื่องนี้มันเลยเถิดขนาดนี้ แต่ไม่ง่ายเลยกว่าคนปู่ของหนูจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ขนาดนี้กลับโดนคุณหนูหลิงอิงหาว่าเป็นเศรษฐีใหม่เป็นใครก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดนี่คะ เหมือนฉันจะเห็นสเวียเสวียเดินออกมาจากตระกูลหลิง นายไปดูหน่อย ไหนว่าทานข้าวเที่ยงด้วยกันไง เหมือนเพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เอง วางใจได้เลยเสี่ยวเสวีย เดี๋ยวยายจะไปสั่งสอนหลิงอิงดีๆ ขอโทษที่ปกติพวกเราตามใจเธอจนทำให้เธอกลายเป็นคนไร้มารยาทแบบนี้ วันนี้แค่ใช้แผ่นลูกไม้ไปนิดเดียวเธอก็โดนสั่งสอนไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ต้องโดนอีกกี่รอบถึงจะว่าง่ายนะ ช่างเถอะ ท่านก็อย่าได้รู้สึกผิดอะไรเลยค่ะ เรื่องนี้ก็ปล่อยให้มันผ่านไป ชาติก่อนนางแก่นี่ก็เป็น <laughs> ชาติก่อนนางแก่นี่ก็เป็นแบบนี้ แก่แล้วกร่าง ไม่รักษาภาพพจน์ตัวเองเลย นางหนูเสวีย เรื่องนี้เป็นเพราะฉัน พ่อของอาเฉินจากไปแล้ว เพื่อที่จะรักษาตระกูลหลิงที่เหลือแต่เปลือกนอก ฉันจึงนำของแท้ไปขายทิ้งและแลกของปลอมมา ฮะตอนนี้ตระกูลหลิงต้องพึ่งแค่อาเฉินถึงจะอยู่ต่อไปได้ ฉันตายตาไม่หลับแน่ คุณย่า ท่านอย่าพูดแบบนี้เลย นี่เป็นชีวิตของผม ผมจะต้องยืนหยัดและยิ่งใหญ่อีกครั้ง เธอคงไม่ได้เชื่อพวกเขาหรอกนะ และคิดว่าฉันเป็นใคร เป็นไป ได้ไง ทำไมเด็กสาวคนนี้ถึงได้ไร้หัวใจแบบนี้ ติดเบ็ดแล้ว เป็นเด็กที่ไร้เดียงสาจริงๆ ร้องง่ายดีแท้ ทานอาหารเมื่อไหร่เหรอคะ ครั้งนี้มาเสียเวลาฟรีไม่ได้ นี่เมื่อชาติก่อน คนสะสางกันเสียที ทำได้ดีสมกับที่เป็นนายท่านของฉัน <coughs> เด็กคนนี้ไม่สนใจเสน่ห์ของหลิงเฉิน เป็นคนที่ดื้อรั้นจริงๆ เสวียเอ๋อหิวหรือยัง อีกแป๊บก็ได้กินแล้ว เสวียเอ๋อเธอไม่ได้รู้สึกชอบ <laughs> เธอไม่ได้รู้สึกชอบฉันขึ้นมาเลยเหรอ ฉันจะคอยดูศักดิ์ศรีของเธอมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน อาโยกลับมาเถอะ ดูเหมือนปัญหาจะคลี่คลายแล้ว ถ้าทำอะไรไป ไม่ถึง5 นาทีเรื่องก็คลี่คลายน่าสนใจ ยายหนูตระกูลเสวีย ได้ยินอาเฉินบอกว่าการสอบครั้งนี้เธอได้ที่หนึ่ง เพอร์เฟกต์สมกับที่เป็นหลานของเสวียฉุย เก่งกว่าอาเฉินของเราเยอะเลย อีกหน่อยหนูคงต้องติวให้เขาแล้วล่ะ ชมกันไปแล้วล่ะค่ะ แค่ดวงดีเฉยๆนะคะ ขอโทษนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย ต้องขอตัวก่อน คุณชายอย่างฉันยังมีงานสำคัญต้องทำอีกเยอะ ยังต้องมาจัดการกับปัญหาเล็กๆอย่างหลิงอิง เสียดายแต่ก็แต่อาหารบนโต๊ะนั้น คุณหนูตระกูลเสวีย อาหารถูกปากไหมคะ นี่เป็นอาหารฝีมือของเชฟระดับแนวหน้าเชียวนะ ให้นางเด็กนี่กินเสียของจริงๆ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วง น่าเสียดาย <laughs> น่าเสียดายแทนเพลย์บอยบางคนไม่ได้กินอาหารแพงๆพวกนี้ซะแล้ว เฮ้อทำไมฉันซวยขนาดนี้ต้องมาทำภารกิจแต่ฉันก็อยากชิมอาหารมื้อเย็นนั่นเหมือนกันนะ ครอกคราก แต่ว่าคุณหนูหลิงอิงอยู่ไหนล่ะ เสี่ยวอิงนิสัยเย่อหยิ่งและเมื่อกี้ก็พูดแบบนั้นออกไปอีกคุณย่าก็เลยให้เธอไปสำนึกตนในห้องนะ พยักหน้า ใช่พวกแกก็บ้าแล้ว บอกฉันมาอันไหนเป็นของเสวียเสวีย นางสารเลวเพราะมันคนเดียวพี่ถึงได้ตบฉันไปตั้งสองครั้งถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เอาคืนฉันก็ไม่ใช่แซ่หลิง จะคอยดูว่าแกจะรักษาสีหน้าท่าทางส่ง ว่าแกจะรักษาสีหน้าท่าทางสูงส่งเย็นชาได้อีกไหม คุณหนูทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอยาปลุกเซ็กนะคะอันที่เขาใส่ลงไป บ๊ายบาย